สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ชมรมสหวิทยา
สหวิทยาโหราค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลในรายการทุกรอบ นะ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาแล้ว
มาบอกเรื่องอื่นมารำคาญว่ะ
อะไร เอาเร็วสินะใครจะถามอะไรก็ถามได้เฉพาะตอนนี้ดูที่คำว่าสด ถ้าไม่มีคำว่าสดเนี่ยแปลว่าเราไม่ได้อยู่นะชอบมีนะเวลาเราออกจากรายการไปแล้วชอบมาถามอะไรถามผมไม่รู้ว่าออกจากรายการไปแล้ว นะ ถามยิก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 เลยทั้งที่ว่าไอ้คนทำรายการก็ไม่ได้อยู่แล้วนะ โอด
ดูคำว่าสดค่ะมีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดอยู่ถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม จะบอกว่าฝากกดถูกใจฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะเพจสหวิทยาโหราค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้ว
้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่ง
เพราะวานโอกินเยอะเหรอ
ทำไม
มันวันนี้มันถ่ายแบบโอ้โหไม่นี่พะลุพะลวง
ใช่เมื่อวานโอกินไปประมาณหลายสิบอย่างนะ หมดไปเป็นกะละมังเลยเมื่อวานนี้
มันออกเป็นผักอยู่เลยอะ
ใช่มันเป็นกะละมังเลย อาจารย์โอกินเนี่ยเป็นกะละมังหลายกะละมัง
ไม่ค่อยอยากกินเนื้อ
บอกแล้วอาจารย์โอต้องบำเพ็ญชั้นสูง นะ
เหม็นนะมันเหม็น
เหม็นอะไร
เหม็นคาว
มันไม่มีหรอกอาจารย์โอ
เมื่อก่อนโอ้ก็ไม่เป็นอย่างนี้นะ
ก็บอกแล้วให้อาจารย์โอสวดมนต์บำเพ็ญชั้นสูง
เดี๋ยวจะสวดมนต์
การสวดมนต์เป็นการบำเพ็ญชั้นสูงมันมีสองช้อยให้เลือกสำหรับคนบำเพ็ญบารมีนะ คือหนึ่งสวดมนต์สอง คือต้องกินเจ แต่ถ้าว่ากินเจมันลำบากกับเราก็สวดมนต์เลือกเอาสักทางใดทางหนึ่ง
คือไอ้ ร้านขายอาหารข้างนอกเนี่ยมันไม่ค่อยมีอาหารเจ เจ๊กินอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงไปซื้อไอ้นี่ผักเจตรงไอ้นี่มาทำเองไง
ขนาดแลคตาซอยเนี่ยหรือว่า นมถั่วเหลืองหรือนม อะไรเนี่ยมันก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรทำได้อย่างเดียวก็คืออาจจะต้อง
บำเพ็ญไง
กินมังอ่ะกินมังยังง่ายหน่อยมังสวิรัติอ่ะง่ายหน่อย ไข่เคยอะไรอย่างงี้ยังกินได้ นมเนมอะไรอย่างงี้กินได้ใช่ ถึงไหนแล้วเนี่ย
เอากดแชร์ออกไป
ฝากกดติดตามไลฟ์สดด้วยนะคะกดติดตามเพจสหวิทยาโหราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ให้มีผู้แชร์ขึ้นด้านหลัง เข้าใจไหม นะ ให้มีผู้แชร์ขึ้นด้านหลัง ไม่ใช่พิมพ์ว่าแชร์อย่างเดียวไม่มีผู้แชร์
หลายวันก่อนเราพยายามไปไลฟ์สด stream ดูดวงฟรีที่YouTube นะแต่มันไม่มีใครมาถาม มีคนดูอยู่แต่ไม่มีคนถาม เราจะไปจัดไหม
อาจารย์โอรู้อยู่เดียวจะให้อาจารย์โอบุกไปเลย อาจารย์ทำตรงนี้ก่อน ทำทีละอย่างฮะ
ไม่พูดถึงอ่ะจะทำไหม
มันถ้าไม่มีคนจะไปทำทำไมล่ะอาจารย์โอ
มีคนอยู่แต่ไม่มีคนถาม
ก็นั่นไงก็เลยจะไปให้นั่งคนดูทำไมล่ะคุยอะไรก็เครียดนะ
อ่ะ สมบูรณ์แชร์แล้ว ไหนคะ แชร์แล้วแชร์ยังไม่แชร์เลยเป็นรูปมือ
ไม่มีผู้แชร์นี่ไง
เป็นรูปมือ
ผมเลยพิมพ์ทิ้งไว้ไง
กดแชร์อีกไป อ่ะแชร์แล้วค่ะเมย์แชร์แล้วค่ะเมย์วันนี้จะถูกหวยฮานอยไหมคะ
ดูดิ ให้ดีนะ
ถูกค่ะ
ให้ดี
ขอถามไปที่ไหนดีมากฮะ ขอถามไปที่ไหนดีมาก
ไม่รู้ครับคุณจะถามอะไรผมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณต้องแชร์ก่อนนะคะ
แชร์ยังไม่แชร์แล้วยังไม่ทันจะแชร์เลยจะถามอย่างเดียว
แชร์ไปสาธารณะนะหรือแชร์เข้ากลุ่ม แชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มบารมีเทวะ
ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปนะครับนะ
กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์3กลุ่มนี้อาจารย์โออาจารย์ท็อปเป็นแอดมินเองนะคะ แชร์ไลฟ์สดหมอดูเข้าไปได้เลยค่ะ3กลุ่มนี้
ถ้าไม่มีรูปคนและลูกศรด้านหลังผมถือว่าสละสิทธิ์การถามกันไปทั้งหมดนะครับนะ
แชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ
นะ
ใน Facebook นะคะ
นะผม
สำหรับ ไลฟ์สดเนี้ยคลิปเนี้ยจะนำไป โพสต์ในไอ้นี่ด้วยอัปโหลดใน YouTube ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ OFFICIAL นะคะใน YouTube ค่ะ ขอหนูแชร์แล้วค่ะแต่โดนปิดกั้นไม่คุณต้องตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นลูกโลก เป็นสาธารณะนะคะมันจะมีสองแบบกับไพ่กับค่าความเป็นส่วนตัวแบบเฉพาะเพื่อนจะมีคนสองคนเป็นกลมๆนะจะมีคนสองคนอันนั้นไม่ใช่ต้องทำเป็นรูปโลกรูปสาธารณะนะคะ โดนปิดกั้นยังไงล่ะแชร์เข้ากลุ่มก็ได้ไหม กลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
นะก็ไม่ต้องไม่ถือว่าสละกันไปเองนะครับนะสละทั้งหมดนะครับใครที่ไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละไปเองนะครับนะ ผมทำให้ดูแล้วนะ
อาจารย์ท็อป อาจารย์ท็อป
ทำให้ดูแล้วนะครับ4 รอบนะครับนะ
ดุจังเลย
ผู้แชร์จะขึ้นด้านหลังถ้าแชร์จริงถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละไปเองนะครับใครถามอะไรก็ไม่มีผลนะครับนะผมตอบไปแล้วนะ
ถ้าแชร์เข้ากลุ่มอ่ะที่บอกไป3กลุ่มนี้ค่ะแล้วค่อยมาพิมพ์ตรงเนี้ยจะขึ้นเลย อ่ะ
มาแล้วอ่ะผู้แชร์
หวาน 21พรุ่งนี้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนไหมคะ
หวาน ว่าตามจริงนะครับไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับนะ ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะ
มี อะไรขัดอยู่นะคะ แชร์ไปในกลุ่มแล้วแต่ก็ไม่ขึ้นกลุ่มอะไร แสดงว่าอันนี้แปลกๆแล้วนะแปลกๆแล้วนะ
สละไปแล้ว ก็ถือว่าสละไปแล้วนะครับใครจะมาถามอะไรถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือสละหมดนะครับนะเพราะว่าผมอยู่วงการนี้มา10 ปีผมรู้ว่าอะไรแชร์จริงอะไรแชร์แม้หรืออะไรแหมจะแชร์นะครับนะ แม่แม่แม่จะแชร์ <laughs> กลิ่นมันเริ่มตัวโต
แม่แม่
แม่แม่แม่จะแชร์นะเอาจริงๆผมว่าผ่านตรงนี้มาเยอะ นะ แม่แม่แม่จะแชร์นะ นะ เอาเรื่องจริงครับนะ
เอาเสื้อเปิดเชย
เรื่องจริงครับนะผมอยู่วงการนี้มา10 ปีนะ
อุตส่าห์บอกขนาดนี้แล้วเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
สละนะครับนะถือว่าสละไปนะครับนะถ้าแชร์ไม่ได้ก็ขอสละไปทั้งหมดนะครับนะ ขอสละนะครับนะขอสละครับนะ ลองไปถามนะครับนะถ้าแชร์ไม่ได้ถือสละสิทธิ์ทั้งหมดนะครับนะ นะ จะทำให้ดูนะครับนะไม่ยากหรอกครับนะ สองเครื่องผมยังนั่งทำได้เลยนะเนี่ยจริงนะเนี่ย นะอยากเห็นกดแชร์กี่ครั้งผมก็จะทำให้ดูนะครับนะ นะเอาละเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะมาแล้วนะสีชมพูเมื่อกี้ลุงนะ
ลุงนภาเฟื่องฟ้า
ลุงนภาเฟื่องฟ้าเมื่อกี้แชร์แล้วนะขอถามทีนะอ่ะ9 นาทีฝ่าแล้วเดี๋ยวไปแล้วนะครับนะ อ่ะ ติดต่อนะครับไปดูดวงส่วนตัวครับขอพร้อมโอนก่อนดูได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะตามนี้ครับ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
อ่ะมาแล้วครับนะ
รุ่งดวงมีเคราะห์ไหมคะแชร์แล้วค่ะ
ดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีนะถ้ามันดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีไม่มี
ดีค่ะ
ไพ่บอกว่าดีไม่มีอะไร
ได้เหมือนได้ย้อนกลับไปอะไรเก่าๆเดิมๆจะอาจจะเจอเพื่อนเก่าก็แล้วแชร์ไปในแชร์แล้วแชร์แล้วค่ะคุณสมบูรณ์แชร์แล้วค่ะ
อ่ะ แชร์แล้วได้ไง เอานะสมบูรณ์ว่าไง
มีสัญลักษณ์แล้วค่ะมีสัญลักษณ์แชร์แล้วค่ะ
นะมาครับ
คุณสมบูรณ์ถามเลยค่ะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามอ่ะ
พอเดี๋ยวอีกนาทีอีกไม่กี่นาทีเราจะออกแล้วนะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามบอกมา
จะถามได้ก็ต่อเมื่อมีคำว่าสดนะครับถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่ในรายการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใน
ถามได้ในรายการสดเท่านั้นค่ะ ในกลุ่มจริงอ้าวรู้แล้วคุณมาเลย
ก็ถ้ามันมีอ่ะมันจะเป็นรูปคนและลูกศรออกไปมันจะเห็นชัด่มากด้านหลัง
มาเลย ใช คุณแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะคุณสมบูรณ์คุณแชร์แล้วค่ะ
อาจจะพิมพ์ก็ถามเลยครับนะผมไม่อะไรครับนะถ้าใครไม่มีผู้แชร์
เออ จะถามไหมล่ะจะรออยู่เนี่ยคนสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ
เอาแล้วจะไปแล้วนะอีกนิดแป๊บหนึ่งก็จะไปแล้วอ่ะมา
อะไร
ก็เดี๋ยวเราต้องไปที่รายการยิปซีโอสิริกร
ก็ใช่ไงรอคุณสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ย
อ่ะมา
คุณแชร์แล้วเราเห็นอยู่แล้วเนี่ย อ่ะขอบคุณค่ะแล้วลุงนะคะเฟื่องฟ้านะคะ ส้มโอมาส้มโอก่อนส้มโอวันนี้เอ็มคิดยังไงกับหนูคะ คิดยังไงวันนี้
มันเป็นความฝันของเราอ่ะมันยังไม่มีอะไร
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาถามว่าวันนี้เอ็มอ่ะเขาคิดยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็มคิดอย่างนี้ค่ะเขาคือหลงเราค่ะเขาคิดถึงเราเขาคิดถึงเราค่ะเขาคิดยังไงเขาคิดถึงเรา
อาจารย์โอวานะ
อ่ะตอบให้แล้วนะคะจะขึ้นไหมล่ะ
อ่ะ
เออ
ไม่มาก็จะไปแล้วนะ
รอคุณสมบูรณ์อยู่นะคะ
อ่ะไปแล้วครับนะอ่ะมายัง
ขอเรื่องนี้ครับโอ้โหอะไรเนี่ย
อ่ะไปแล้วครับนะ